สวัสดีครับ เรามาดูผลจับสลากรอบแบ่งกลุ่ม 32 ทีมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2021-2022 กันหน่อยดีกว่า ไปเริ่มกันที่กลุ่ม A ก่อนเลยก็จะมีแมนซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมง อาร์บีไลป์ซิก และก็คลับบรูช กลุ่ม B มีแอตเลติโกมาดริด ลิเวอร์พูล FC ปอร์โต และก็ AC มิลาน กลุ่ม C มีสปอร์ติ้ง ดอร์ทมุนด์ อาแจ็ก และก็เบซิกตัส กลุ่ม D ดอครับมีอินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด ชัคตาร์โดเนต แล้วก็เชอริฟ กลุ่ม E มีบาเยิร์น บาร์เซโลนา เบนฟิก้า แล้วก็ดินาโมเคียฟ กลุ่ม F ครับบียาร์เรอัล แมนยู อตาลันตา แล้วก็ยังบอย กลุ่ม G มีลีล เซบียา ซอสบวก แล้วก็โวฟบวก ส่วนกลุ่ม H ครับ กลุ่มสุดท้ายมีเชลซี แชมป์เก่านะฮะ ยูเวนตุส เซนิต และก็มัลโม FF นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมในรอบแบ่งกลุ่มก็จะมีเตะทั้งหมด 6 นัดด้วยกันฮะ เกมแรกจะเตะคืนวันที่ 14-15 กันยายน นัดที่ 2 คืนที่ 28-29 กันยานะฮะ นัดที่ 3 คืนที่ 18-19 ตุลาคม นัดที่ 4 ก็จะคืนวันที่ 2 และก็ 3 พฤศจิกา นัดที่ 5 คืนที่ 23 แล้วก็ 24 พฤศจิกา ส่วนนัดสุดท้ายเกมที่ 6 คืนที่ 7 แล้วก็ 8 ธันวาคมนี้นี่เอง